ดีไว้กับมีเด้
โอ้ยแพงเนาะใหญ่ราคาตะกี้เนาะราคาแพง
โดยจะ แมน เออกว่าสิซื้อได้
เท่ากับเออว่าสิซื้อได้
แผ่นละ
300ไหม290ไหม
259
เออ259 บาท
ปานนั้นเลยบ่
ตะกี้แพง
โอ้ยแพงแพง
เอออย่าตกตานั่นนั่นนั่น
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเมื่อนี้วิสุพิตรานะคะ แต่งองค์ทรงเครื่องอย่างเต็มยศนะคะเมื่อนี้นะคะวันที่ 8 เดือน 8 นะคะวิมีการไลฟ์สดนะคะ หรือว่า live from home หมายถึงไลฟ์อยู่บ้านนี่แหละพี่น้องจักแปลถือบ่ถือเด้อพี่น้องเด้อ
เต่าแฮะ
<laughs> บ่ได้แต่งจังสี่โดนแล้วพี่น้องพาด2 เดือน 3 เดือนนะคะ วันนี้ภาพบรรยากาศนะคะ เรามาดูภาพจำนะคะ สมัยอดีตกับการใส่ชุดครั้งนี้ค่ะพี่น้องคะในโชว์นะคะมีการโชว์ภาพจำนะคะ
มันก็หมายถึงว่าเอาให้พี่ดูหน้าพี่ด้วย
ภาพอดีตบ้านๆทีวีได้ ร้องเพลงคู่กับพี่หญิงนะคะ นี่ค่ะ ชุดในตำนานค่ะ
ต้องมีขนเอาคืนอีกละเอาคืนอีกไม่เห็นขนโอเค
คุณกำลังถ่ายภาพจำคนอยู่
ภาพในภาพจำเนี่ยตำหน้านี่มันต้องมีขน
ใช่ไหม
มีขนไก่แบบนี้ล่ะ
ใช่ไหมพี่
นี่ใช่
ธรรมดา
เออ
โดยปกติเฮาส่วนมากเฮาสิแบบว่า
บ่มีดอกมงกุฎแล้วก็มีตัวแม่กระบี่ทั้งหัว
บ่มี แมน คือตกคือถ้ามีแบงกะบี้นี่ถือว่าคักเติบแล้วค่ะนะช่วงนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
เออ ไม่นี่ไงนี่ไงนี่ไงดาวอันนี้คือว่าคักเติมแล้วพี่น้องนี่
อันนี้ดาวนะคะ
เออนั่นแหละ
อันนี้ภาพจำของเฮาสองคนนะคะ
แต่ว่า แต่พูดถึงว่าแต่ก่อนนี่สิมีแต่ไหม
อืม
แล้วก็ไหมกันแน่นพร้อมได้พี่น้องไหมแบบนี้จะแน่นๆเลยค่ะไหมหนาพร้อมเขาเอิ้นว่าสองตะกูสามตะกูอันนี้บ่ฮู้แต่ว่าฮู้แต่ว่าผ้าไหมที่แบบสวยมากแน่นมากแม่นเบิดค่ะนี่ก็ไหมแล้วก็ปักลายแบบนี้ค่ะพี่น้อง
อืม อันนี้ระยะเวลาที่ตัดนี่คือ เกือบ20 ปีเนาะ
ใช่ไหม
ถึงบ่
ไม่รู้ดิ
น่าจะ20 ปีแล้ว
มันนานมากเลยเพลง M150
แมน
เนี่ยแล้วลายปักนี่ไหม
20 ปี
นี่ไหมลายปักใน VM มากมากนี่
ได้ปัก
คือปักมือได้พี่น้องปักมือแล้วก็เอาปองอ้อยสีแดงปัก
อืม
แต่สิมีผู้วาดลายใช่พ่อยงไหมอะ ที่บ้านแฮดนะ
แม่นพอยงหรือเปล่าหรือพี่อันแม่ย่า
ชุดนี้ ยาไหนอะ
แม่ย่าผู้เพิ่นเป็นกระเทยแม่ย่าหรือเปล่า
แต่ส่วนมาก
จำบ่ได้
ถ้าลายแบบนี้เนนจะไม่พี่ พ่อยงเด้พ่อยงบันแฮดเด้
แม่ พอยงบันแหด
ใช่
พอยงบันไผ
อ้าวเดี๋ยวนี้ปัญญาไปอยู่บันไพบอก
บ่รู้ว่าเพิ่นอยู่ไสแล้วตอนนี้
นี่มันเลยปักขาวแดงใส่กันนี่แม่เอ้ยมากมากเลย
แต่ว่าชุดนี้จริงๆมันมีอีกชุดหนึ่งอยู่เด้อของหนูตัดเหมือนกันกับพี่หญิงแต่ว่ามันตกสีไง
หายไปใส่ มา
มันตกสีปกติมันเป็นสีเหลือง
เออ
บัดนี้เอาไปให้เพิ่นซักเพิ่นน่ะซัก
นี่แหละของพี่ก็เหมือนกันเนี่ยตกสีเนี่ย
ตกสีใส่กันเบิดเลยมันก็เลยกลายเป็น
คันพี่เอี่ยไปซักเองมาตกแบบนี้
ก็เลย เปลี่ยนเป็นสีแดงไปเลยโอ้เนี่ย ของหนูก็ตกคือกัน
มันตกสีได้พี่น้องว่ามันขาวแดงเนาะมันก็รักษายากถ้าร้านไม่ไอ้นี่ไม่เก็บ
อันนี้ชุดนี้เราใส่ในเพลงหยังเกาะ เพลงเอ็มร้อย
เพลงเอ็มร้อย
เออเพลงเอ็มร้อยแล้วก็อาบานีบีช่วงนั้นนะคะ
อาบาดีบีพี่มักบ่เด
น่ะว่าแล้วตัว
อาบาดีบีพี่มักบ่เดชอบเพลงบ่เด
เออ นั่นเด้
คลิป YouTube คลิปนี้น้องแกต้องแบ่งรายจ่ายให้ใหญ่
ว่าแม่นบ่ เจ้าคิดฮอดเจ้าคิดฮอดตู้ข่อยบ่พี่
เอ้าก็กินฮอดเนาะสู
แม่นบ่
ก็คนเคยอยู่นำกันตะกี้แขนบ่ใหญ่ปานนี้ได้พี่น้องซุมื้อนี้มันคือใหญ่ตามอายุแท้บ่พุ่นน่ะ
ตอนนี้พี่อิงอายุเท่าใดแล้วถามได้บ่
ทำได้
เออ
42อย่าง43
42อย่าง43 แล้ว
หน้ายังคือเก่าได้พี่น้องแต่ว่าหัวงอกเบิดล่ะ
เออน้องก็เริ่มมีคือกันแหละ
ไม่คือเราก็ต้องยอมรับความจริงนะก็แค่กายสังขาร
จริงๆเออ
แต่ข้างในมันยังโอเคอยู่
ใช่
จะเพลงแล้วว่ามันไก่แล้วบ่ไก่เฮา
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ตอนนี้หัวหน้าหน่อยเนาะหัวหน้าหน่อยกำลังแต่ง
ตอนนี้เป็นช่วงหัวหน้าหน่อยค่ะตอนนี้วิกอยู่ในห้อง
ของแต่งตัว
แต่งตัวนะคะทุกคน
เอาไปหาสร้างผู้ย้อนยุคให้เฮาก่อน
ไป
ไปหาสร้างผู้ย้อนยุคกัน
เดี๋ยวไปเบิ่ง ผู้นี้เป็นผู้ คนนี้เป็นคน
วันนี้นะคะ
แต่งให้เรานะคะ
เป็นคนแต่งให้นะคะนี่แหละทรงผมย้อนยุคแล้วก็หาเครื่องประดับอะไรต่างๆชื่อ
สวัสดีค่ะ
เออ
อะไรคะ
ชื่อน้องส้มฮวงค่ะ
อันเคยเบิ่งเสียงอีสานบ่
โอ้ยเมืองแต่เป็นเด็กหน่อยคนที่ใหญ่
แม่นบ่
มากหลาย
บ่
ภูมิใจดีใจแห้งในประเทศไทยเจ้านี่
แม่นบ่
ฮาร์ดวสันจะกี่น้อยเก่ง
กว่าสิได้เห็นหน้ากันเนาะบ่แม่นง่ายแต่กี้เห็นแต่ในซีดี
แม่มันไม่ง่ายๆเด้ค่ะจะว่าจักปีจะมาพ่อใหญ่เนาะ
แม่น
เมื่อจะเป็น
บุญ
มานี่น้อง
น้อย
วาสนาได้กันมาพ่อนี่
แก๊สจะมา โอ
แม่นบ่ใหญ่
เมื่อจะเป็นน้อยไปตี
แมนเอาเจ้าเป็นน้องเย่สันบ่
นั่นแล้ว
จักปีแล้วอ่ะ
เป็นน้องตัวเนาะ
จักปีแล้ว
ได้ 30 ปีแล้วครับ
30 ปีป่ะ
แม่ แต่45 ปีเนาะเป็นเมืองเด็กน้อยเป็นเด็กน้อยเป็นเมืองเสียงอีสานนี่โอ้
เออ
มากครับ
แบบน้องนี่สิมีอีกหลายคนอยู่เด้ที่แบบปลื้มคำว่าทีมงานเสียงอีสานแล้วก็ปลื้มแบบภาพเก่าๆจังซี่เนาะแต่ก่อนมันมีแต่
จ้ะ
แม่
ซีดีบางคนนอนกอดซีดีไว้ก็มีเด้
โอ้ยแพงเนาะใหญ่ราคากะทิเนาะราคาแพงเท่ากับว่าสิซื้อได้
โดยจะ แม่น กว่าสิซื้อได้แผ่นละ
300ไหม
พี่
290ไหม
259
เออ259 บาท
เอาปานนั้นเลยบ่
ตะกี้แพงนี่
โอ้ยแพงแผ่นซีดี
ตะกี้แพง แล้วอันสุดนึงมันซีตลับไหมโอ้อันซีแผ่นตลับหนึ่งอ่ะ
สี่ตลับสี่แผ่นคุณ
โอ้ยปานนั้นเลยบ่ฮึหมู่ข่อยก็เป็นผู้เฮ็ดซื่อๆเนาะหมู่ข่อยก็บ่ได้ไปฮู้ว่าแผ่นตลับเท่าใด
แมนหอดว่าเคยซื้อเก็บไว้จักเทีย
เก็บตัวใหญ่บ่เก็บจังได
จนบริษัทเพิ่นบอกว่าจะหมดยุคของการทำแผ่นซีดีแล้วจังค่อยพากันซื้อกันมาไว้
เนี่ยเทปคาสเซ็ตแม่นบ่แล้วก็มาซีดี VCD แล้วจังมามันก็เป็นรูปแบบใหม่ไปเรื่อยๆแต่ความไล่
แทบจะไม่ค่อยดูตัวเองด้วยซ้ำ
แม่นมันหลายแฮงเด้
มือข่อยเมืองแล้วเห็นว่าเฮ็ดให้เจ้างามดีเลยเนาะ
แล้วแต่ละ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ป่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปขึ้นร้องเพลงก่อนนะคะทุกคนฮะ
เดี๋ยว เขายังมีอีกช้อยหนึ่งด้วยแหละ
อุ้ยเดี๋ยวต้องติดต่อค่ะเจ้าไว้ก่อน
ตอนนี้ ไม่ แต่เขามีหนึ่งหญิงสองชายแต่ว่าเขามี
เดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวไม่ทัน
เอานี่ไอ้นี่ซองดินมาแป๊บเดียวแป๊บเดียวพี่พี่น้องๆสิพ่อผู้ใด
เดี๋ยวไม่ทัน
ปื้มผู้เดียวกันได้พี่น้อง
โอ้ย
เพิ่นสิมาอยู่น้ำเฮาบ่อันนี้บ่รู้นะคะ
เอา พี่
เอออันนี้พระเอกค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับโอ้ย
ะ สวัสดีค่ะ
ะ
หน้าลอกบ้านในแตงแมงอยู่
อันนี้คือน้อง
พบครับ
ค่ะ น้องพบค่ะ
น้องพบปะนะ
บอก
เอ้า ใหญ่ข่อยขึ้นหน้าแดง
แต่อีตนเนาะ
พี่ปลาแก้มหลาย
แม่นบ่
แมน
อ่ะเด้ออย่าปื้มอย่าลืมคิวเจ้าของเด้อ
ก็ ฝากน้องใหม่ของเราด้วยนะคะ น้องพบนะคะ
ครับ
เอออย่าตบตานั่นนั่น
ไม่เกิน
ลาอย่ายืนอีตนตีนกานะลูกอีตนตีนกานะโอ๊ยอายเขาเนี่ย
ฝากพี่น้อง
เอาละเอาละ
ฝากพี่น้องติดตามไปเด้อครับ
เนี่ยผู้สาวเขาเบาเขา
ค่ะแล้ว
ผมเข้าไปติดตาม
สามารถติดตามน้องได้ที่ไหนคะ
Facebook ครับพบพิพัฒน์นะครับ พิมพ์ไปเลยครับผมใน Facebook นะ
ค่ะ
ค่ะดีใจเนาะค่ะที่น้องก็คือ ดาวอีกดวงหนึ่งในวงการของหมอลำหรือว่านักร้องจังซี่ คือพร้อมสับค่ะบ่ว่าสิเป็นหน้าตาและเสียง พี่ๆน้องๆบ่ต้องเชื่อก็ได้ต้องพิสูจน์เองค่ะ ไป Facebook เพิ่นเลยนะจ๊ะ
ครับ
ทั้งหล่อทั้งเสียงดีนะคะ การันตีได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า เดี๋ยวไปขึ้นเวทีก่อนมาสิบ่ทันอุ้ยอันนี้ก็ได้จักอีหยังกระดอกกระเดีย
ไปต่อ พี่น้องเบิ่งสภาพ หลังจากเลิกงานพี่น้องเอ้ย
อ่ะ โอ้เบิ่งสภาพเอียแน่แล้วมันแต่เบิ่ง
เลิกงานแล้วหิวข้าวหาหมองกิน
ซ้ำเนี่ย
ได้ตำบักแตงสองสาว
อย่าบอกแล้วกินแล้วท้องขึ้นนะคะเนี่ย
เอ
สมพักเนี่ย
อนั่นแหละอุ้ยให้รางวัลตัวเองโดยใส่สมพักนี่ล่ะ
ตำบักแตง
เอาพี่ เจ้าคือขาลาคักแท้เดี๋ยวนี้นั่นนะ
โอ้ยบ่ได้ใส่ส้นสูงโอ้ส้นสูง คือเราแบบว่าเขาเอิ้นว่าเราบ่ได้ใส่ส้นสูงโดนแหม
เออ
ยืนโดน
อ่า
ลอย
ไปนี่แหละสภาพของหมู่เฮาตอนนี้
เขา แต่ฉันสวยฉันมั่นใจหน้าสดมาก
เออเจ้าสวยอีหลีพี่
ใช่
เจ้าสวยในความมืด
ใช่
<laughs>
พี่ หน้าพี่ไม่ได้แก่นะแต่ผมพี่หงอก
เออเออเออแม่น ผมนี่มันตัวเฮาอีหลี
บ่จริงๆเด้อเบิ่งบ่ได้
เฮาสิขึ้นไปกินข้าวนะคะ หลังจากเลิกงานแล้วค่ะ
ว่าเป็นหยังเลยพี่น้องที่เฮ็ดนี่เพราะว่าฉันต้องมีส่วนร่วมในรายการ YouTube สิ้นเดือนมาต้องจ่ายฉัน
เอ้า อุ๊บุ้ยขอจ่าย10 บาทได้บ่พี่ <laughs>
บ่ เฮ้ยบักคุณมันเขียนมากเลย
แต่เบิ่งบักตุน หิวแนวกินอ่อนตอนอ่อนตอน สองคน
เห็นแตะกุนแล้วไง ไม่กินของข่อยว่ามีฉันหก
ขออนุญาตถ่ายให้ดูแค่นี้นะคะทุกคนห้องรกมากไม่ได้เก็บ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ